ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับช้างอีกครั้งนะครับ จากเพจ Best Condo และ Guest Condo นะครับ วันนี้ช้างพาเพื่อนๆมาชมโครงการ Lumpini Ville On Nut 46 นะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับ ต้องบอกว่าเดินทางได้สะดวกมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BTS อ่อนนุชหรือว่าเพียงนิดเดียวก็ถึง MRT ศรีนุชแล้วนะครับ สามารถจะเข้าได้ทั้งเส้นสุขุมวิทแล้วก็ศรีนครินทร์ก็ได้นะครับผม แล้วก็แถวนี้นะเป็นย่านของกินแบบเพียบๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น People Park นะครับ หรือว่าจะเป็นซีคอนศรีนครินทร์นะครับ หรือว่าสาย hang out หน่อยนะครับ ช่วงเย็นต้องไปเดินนี่เลยตลาดรถไฟนะครับศรีนครินทร์โครงการนี้นะครับเป็นโครงการ Low Rise 8 ชั้นนะครับผมจะมีตั้งแต่ตึก A B C D E เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้แออัดเลยนะครับ เพราะว่าโครงการเนี่ยเขาจะแยกกันนะระหว่างตึก A B แล้วก็ C D กับตึก E แยกกันทั้งหมดนะครับ อย่างที่เราเห็นข้างหลังเรานะครับเป็นสวนเด็กเล่นนะครับผมพื้นที่สีเขียวที่เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ มีตั้งแต่เป็นที่วิ่งจ็อกกิ้งนะครับส่วนกลางก็จะมีเป็นฟิตเนสแล้วก็มีห้องเด็กเล่นด้วยนะครับ แล้วก็มีห้องสำหรับ walking space นะครับ นั่งทำงานเปิดแอร์เย็นๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวห้องนี้จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ผมเดี๋ยวช้างจะพาขึ้นไปดูห้องกันเลยนะครับ ไปกันเลย แล้วก็ขึ้นมาถึงบนห้องนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งห้องนี้ต้องบอกเลยนะว่าขนาดเนี่ยไม่ได้แคบเลยนะครับ ขนาดถึง 23.5 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็เราติดตั้งเป็นประตู digital door lock ให้แบบนี้แล้วนะครับ สามารถล็อกได้ 3 ระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นสแกนลายนิ้วมือกดรหัสผ่านนะครับ หรือว่าปลดล็อกผ่านแอปก็ได้นะครับอ้อแล้วก็มีอีก 2 วิธีก็คือเขาจะมีกุญแจสำรองมาให้กับคีย์การ์ดมาให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ชอบลืมกุญแจบ้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเอานิ้วแตะเข้าห้องได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาในโซนห้องนั่งเล่นนะครับ ก็คือเนี่ยห้องเนี่ยครับไม่ได้แคบเลยนะ 23 ตารางเมตรเนี่ยของลุมพินีเนี่ยเขาจะทำพื้นที่ใช้สอยได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวเนี้ยเราก็จะมีเป็น built-in โซฟาให้นะครับ กับโต๊ะข้างโซฟาให้ตัวนี้ก็สามารถที่จะนั่งทำงาน work from home หรือว่านั่งทานอาหารตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูโซฟาของเรานิดนึง ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะเก็บของข้างล่างได้ด้วยนะครับ มีลิ้นชักให้ 2 ข้างนะครับ ออกแบบ built-in ได้แบบลงตัวมากๆนะครับ มาดูในโซนของตรงนี้ผนังที่เราตกแต่งให้นะครับ ก็จะเป็นคิ้วกรอบแบบ 3 มิติให้แบบนี้นะครับ ตีกรอบโค้งเป็นสามเหลี่ยมให้แบบนี้นะครับ พร้อมกับติดตั้งเป็นไฟดาวไลท์ให้ด้วยนะครับ ที่ส่องเข้าไปในผนังแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มแสงสีความเป็นมิติให้กับห้องนะครับ แล้วก็มาดูในโซนข้างหน้าตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราก็จะมีเป็น built-in ของชั้นวางทีวีให้ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเก็บรองเท้าได้นะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย พร้อมกับมีทีวีของซัมซุงไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านบนเนี้ยก็เก็บของช่องนี้ช่องนี้ก็ได้ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งก็คือตรงนี้ด้วย โอเค ลองเข้าไปดูในโซนของห้องนอนกันบ้างนะครับ ห้องนอนของลุมพินีของเราอ่ะก็จะมีเป็นประตูเลื่อนตัวนี้นะครับ แบ่งระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนนะครับ เวลากลางคืนที่เพื่อนๆนอนแต่ในห้องนอนเพื่อนๆก็ปิดประตูตัวนี้แล้วก็ใช้แอร์แค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ ห้องนี้เราติดแอร์ให้ถึง 2 ตัวเลยนะครับ เข้ามาดูในห้องนอนก็จะมีเป็นเตียง แบบ queen size ให้นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่เลยนะ พร้อมกับฟูกก็ฟูกของใหม่เหมือนกัน จะให้ดู built-in ฝั่งนี้นะครับ ตัวเนี้ยเราก็ built-in ให้แบบนี้เลยเก็บของได้เยอะมากๆหลายช่องเลยนะครับ ซึ่งของเดิมของโครงการเนี่ยต้องบอกเลยนะว่ามันไม่มีนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งให้ใหม่นะครับ พร้อมกับตู้เสื้อผ้าแบบฝังแบบนี้นะครับ built-in ตู้เสื้อผ้าเหมือนกัน เก็บของได้แบบเยอะแยะจุใจเลย พร้อมติดแอร์ของมิซูบิชิในห้องนอนให้ 1 ตัวนะครับ มาดูวิวห้องนี้กันบ้าง วิวก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้เลย เป็นสวนข้างล่างนะครับ มองแล้วโล่งสบายตามากๆ วิวไม่ได้บล็อกเลยนะครับ ติดม่าน 2 ชั้นให้ด้วย เป็นม่านที่กัน UV ได้เกือบ 100%เลยนะ ม่านสีขาว 1 ชั้น เวลาที่เพื่อนๆแบบนอนกลางวันนะครับ ก็ปิดม่านตัวนี้ได้เลย ตัวนี้ก็จะทึบไปเลยนะครับทำให้ห้องมืดไปเลย แล้วก็ในส่วนของหัวเตียงของเราก็จะตกแต่งเป็นคิ้วกรอบสลับแบบนี้นะครับ เป็นชั้นๆแบบนี้ layer ได้แบบลงตัวมากๆ พร้อมกับมีไฟดาวไลท์ให้ด้วยนะครับ เหมือนในห้องนั่งเล่นเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในโซนครัวกันบ้างนะครับ โซนครัวของเรานะครับ ก็จะเป็นครัวแบบนี้ลายหินอ่อนแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับมีไมโครเวฟไว้ให้ด้วย แล้วก็ช่องนี้ก็สามารถที่จะเก็บของได้ด้วยนะครับ ในด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมี built-in เป็นตู้อีกชั้นหนึ่งสำหรับเก็บของได้อีกเหมือนกันนะครับ ห้องนี้ต้องบอกว่า built-in แน่นมากๆเลยนะ แล้วก็ยังจะมีเป็นตู้เย็นของโตชิบ้าไว้ให้ด้วยนะครับ พร้อมกับติดแอร์ของ Carrier ให้ใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูฝั่งนี้ อันนี้ไม่ใช่แบบตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้เป็น built-in ที่เราเก็บของให้คือในเนี้ยใหญ่มากๆนะครับ สามารถที่จะเก็บของของเพื่อนๆได้ หรือว่าถ้าเสื้อผ้าเยอะเกินไปก็มาเก็บตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค เรามาดูในโซนระเบียงนะครับ ระเบียงของเราอ่ะก็กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ แล้วก็เราได้ติดตั้งเป็นตะข่ายสำหรับกันนกไว้ให้แล้วนะครับ หมดปัญหาแบบนกชอบมากวนใจเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูโซนห้องน้ำกันบ้างดีกว่า ห้องน้ำของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบขนาดกระทัดรัดเลยนะ มีสุขภัณฑ์ให้นะครับ มีกระจกให้ แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะวางของแบบสาวๆที่แบบชอบแต่งหน้าเนาะ ก็มาตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ยังสามารถที่จะติดห้อง built-in ได้อีกนะครับสำหรับเก็บของได้เยอะแยะเลย แล้วก็มีเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ด้วยนะครับ จะอยู่ทางนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าเราจะมีความสามารถในการเป็นเจ้าของห้องนี้ได้หรือเปล่า สินเชื่อเราต้องเงินเดือนเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราสรุปให้ฟังกันอีกทีท้ายคลิปเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราดูห้องกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ห้องนี้แบบตกแต่งได้แบบลงตัวเลยใช่ไหมครับ เพื่อนๆนะครับที่ฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ 14,000 บาท สามารถที่จะเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 6,000 นิดๆเท่านั้นนะครับผมก็ไม่ได้ถือว่าแพงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับสนใจห้องนี้ยังไงนะครับก็สามารถติดต่อหาเรา inbox ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook IG หรือว่า YouTube TikTok ก็ทักกันเข้ามาได้เลย หรือโทรมาได้เลยนะครับ ตรงข้างล่างนี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อของเราทั้งหมดเลย โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราต้องลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเราเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดห้องใหม่ๆ ห้องสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย